สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็ จะมา ตอนนี้ก็ถ่ายใช้ใช้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา จะมาดูเขาเตะตะกร้อ และ ทดสอบ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ดูว่า เสียง จะชัดไหม ภาพจะชัดไหม นี่ครับเบอร์เก้านี่ เบอร์เก้านี่ตัวเต็งนะเบอร์เก้านี่อเมซอนสวัสดีครับอเมซอนอเมซอนเบอร์เก้า ทักทายดูดิ อ่านี่นี่เสื้อแดงเชฟโรเลตนี่ไม่ธรรมดา อ่ะ
ตุย บ้างตุยเอ้ย
หยอดครับหยอด
โอ้ย
นี่แหละ
อืม
กัปตัน
นี่ฉายาเซมสันโอ้โห
โอ้ยตาย
สามแปดไว้เรามาทองพี่แล้ว สามแปดสามแปด
อ่า
กัปตันระวังตุยตุย
หลัง
เฮ้ยกัปตันเฮ้ยกัปตัน
โอเค
กัปตัน
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่
เฮ้ยมึงลงให้ยังกับตุย
เรียบร้อย
บอกว่าถึง
หัวมึงไว้อยู่มึงสูงถึงอยู่
ว่าเดียวมัน
หัวแต่ดันไม่กู
ตอนนี้เขาก็กำลัง ตกลงกันอยู่
เอาตัด ตัดเลย
<laughs>
อยู่ไหนเปล่า
โอ้ยเอ็งนิ่งอีกนำเยอะ ต้องได้ถามต้องได้ถาม
เฮ้ยนำเยอะ
เป็นครับเสียงเสียงคมชัดดีหรือเปล่า แต่ภาพที่เคยถ่ายก็โอเคอยู่
แสดงเขาหวั่นหวั่นกลัวเว้ย เขากาเข้าขี่ก่อน
เอาเตะดีๆพี่แดง
เข้าไปเข้าไปเข้าไปตุย
อ่า
เอาสิ
กัปตัน
โอ้ยไอ้รุ่นแน่ ตรงนี้มันทำตัวเป็นบ่อขาแล้ว สี่ศูนย์
ตุยโยนมา
เอาความเกมแล้ว
มึงไม่มาไทยมันมันอายมึงบ้าบ่ มึงก็ต้องไทยมัน
บริษัทเขาถ่ายตัวอื่น อ่ายอด
ตุยตุย ตุยเอาอีก
อ่าเดี๋ยว
หลัง อีก
กัปตัน
แก่แล้วแก่แล้ว
ยิ้มไป กัปตันยิ้มไป
อืม
ไปหมด ดีดี
โอ้ยมองไม่เห็น
ตุยตุย
โอ้โหมันมันเหนียวครับเหนียว อยู่หรือเปล่า อยู่ไหม อ่า
หลัง
อืม
กัปตัน กัปตัน
ว้ายว้าย
โอ้โห เหนียวเหนียว
รถแตก
อ่า
ไปไปรุดออกไปเอา ออกไป ออกไป
เกม
กล้องคนไปเข้าคน